สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่องของเรานะครับ วันนี้นะครับเราพา มาดูนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ ที่เราสั่งมาทางนะครับ Facebook นะครับเพจ Facebook ช่องหนึ่งนะครับ เราเห็นเขา โพสต์ขายนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนพันธุ์เตี้ยครับบอก ปลูก 2-3 ปีนะครับ ได้รับประทานผลนะครับ แล้วก็ ลองสั่งมาดูครับ จาก จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับพันธุ์หมอนทองนะครับ สั่งเมื่อวันเสาร์ สั่งวันเสาร์ที่แล้วนะครับ มาถึงวันจันทร์นะครับ ก็ประมาณ 2-3 วันนะครับ ถึงนะครับ มาถึงแกะออกจากกล่องนะครับ ก็อย่างลักษณะนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ มีใบร่วงประมาณ 4-5 ใบนะครับ ใบแห้งแล้วก็ใบเขียวนะครับ ก็ไม่ได้กล่อง ขนส่งมาในกล่องนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีแสงนะครับเขาก็หล่นมา ประมาณ 4-5 ใบนะครับ ก็ปกตินะครับ สภาพต้นก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ความสูงก็ประมาณ60 เซนติเมตรนะครับ คนขายเขาบอกว่าต้นนี้อายุ 6 เดือนนะครับ เลี้ยงมา 6 เดือนนะครับ ต้นเสียบกิ่งนะครับ ลักษณะนะครับ เสียบกิ่ง ที่เราเห็นนะครับ ต้นพันธุ์ต้นตออาจจะเป็นทุเรียนบ้านนะครับ ทุเรียนบ้านทั่วไปนะครับ แต่ว่ากิ่งเสียบนะครับ ก็จะเป็นกิ่งของ หมอนทองนะครับ พันธุ์หมอนทองนะครับ หมอนทองพันธุ์เตี้ยนะครับ บอกปลูก 2-3 ปีได้ทานผลนะครับ เลยเราก็เลยจะลองนำมา ปลูกนะครับ ดูปลูกในแปลงของเราดูนะครับ บางต้นจะมี ใบนะครับ ลักษณะเด็ดให้ดูนะครับ มีใบแห้งนะครับ ก็ ธรรมดาครับขนส่งนะครับ ในระยะ 2-3 วันก็ถือว่า ไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไปนะครับ พอดีนะครับ ต้นออกมาก็ในลักษณะสภาพก็ ค่อนข้างโอเคนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ เราก็จะ หลังจากนี้เราก็จะเอาไว้นะครับ เก็บไว้ในร่มนะครับ แดดก็ให้โดนแดดนิดหน่อยครับ ประมาณ 20% นะครับ เพื่อให้ ต้นเขาได้ฟัก ฟื้นนะครับ เพราะว่าการขนส่งนะครับ มันก็ใช้ระยะเวลาแล้วก็ ต้น เขาอาจจะค่อนข้างบอบช้ำนะครับ ในการขนส่งนะครับ อาจจะมากหรือน้อย แต่ว่าเราก็ นำมาพักฟื้นนะครับ ใน ร่มนะครับ จะเอาไว้ ใต้บ้านนะครับ ให้โดนแดดนิดหน่อยหรือว่าเอาไว้ตามร่มไม้นะครับ ที่มี แสงแดดค่อนข้างน้อยนะครับ ให้เขาพักฟื้นก่อนครับ สักอาทิตย์หนึ่งเนาะ หลังจากอาทิตย์หนึ่งเราก็ จะนำต้นทุเรียนนะครับ ขยับออกนะครับ ไปให้ รับแสงแดดเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นการ พักฟื้นนะครับ แล้วก็ปรับสภาพของต้นทุเรียนนะครับ เพราะว่า ต้นเขาทุเรียนเขาค่อนข้างจะเปราะบางนะครับ ในการดูแลก็ค่อนข้างจะ ดูแลดีนิดนึงนะครับ เอาไปปรับสภาพนะครับแสงนะครับ ก่อนจะปลูกนะครับ ก็ เอาไปตั้งในที่กลางแจ้งนะครับ คือปรับแสงแดดอีกสักประมาณ 15 วันนะครับ เอาไปเลี้ยงแดดพูดง่ายๆนะครับ เลี้ยงแดดก่อนที่จะปลูกนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เทคนิคของ ใครๆนะครับ จะทำนะครับ บางคนก็อาจจะนำไปปลูกเลยนะครับ แต่ว่า ผมว่าถ้าเราซื้อมาแล้วก็มาถึงแล้วก็ไปลงหลุมปลูกเลย โอกาสที่จะรอดก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าการขนส่งนะครับ ทุเรียนเขาไม่โดนแดดมาเลยนะครับ เอา แกะออกจากกล่องเอาไปปลูกเลยก็ค่อนข้างจะ มีผลนะครับทำให้ต้นทุเรียนปรับสภาพไม่ทันนะครับทำให้เขาตายได้ ให้ดูนะครับ เราก็จะได้สั่ง4ต้นนะครับ สั่ง4ต้น แต่ว่าเราได้แถมมาอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เป็น5ต้นนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ เจ้าของช่องเขาก็ค่อนข้างใจดีนะครับไอ้คนที่ขายต้นทุเรียนนะครับเขาก็ ใจดีนะครับ แถมมาอีกต้นหนึ่งนะเราสั่ง4ต้นในราคา500 บาทนะครับ ก็ได้เพิ่มได้แถมมาอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพจเจ้าของ ต้นทุเรียนนะครับ ที่ส่งมาให้เรานะครับ ขอขอบคุณแล้วก็ เราก็จะนำนะครับ ทุเรียนนะครับ เลี้ยง เอาไว้ในร่มก่อนสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ อีก 15 วันหรือ 20 วันแล้วก็ไปเลี้ยงในแดดนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกนะครับ หรือว่า ถ้าเรายังไม่พร้อมสถานที่เรายังไม่พร้อมนะครับ เราก็ นำไป ขยายนะครับ ในถุงที่ไปเลี้ยงในถุงเบอร์ที่ว่าใหญ่กว่านี้อีกนะครับ เพื่อว่าให้ต้นเขา เติบโตอีกสักนิดนึงนะครับ ก็พยายามอย่าให้เกิน1 ปีนะครับ เดี๋ยวจะเกิดรากขด เพราะว่า เกิดรากขดปุ๊บเราก็ต้องตัดรากขดอีกเวลาไปปลูกนะครับ ถ้าต้นขนาดนี้ก็กำลังดีนะครับ ถ้าเราเอาไปเลี้ยงแดดได้สักอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับ ก็จะสามารถนะครับนำลงหลุมปลูกได้นะครับ ก็จะมียอดหักนิดนึงนะครับ ในการขนส่งก็ธรรมดานะครับ นี่ครับ มียอดหักอยู่นิดนึงนะครับ ยอดมีใบเนาะก็ไม่เป็นไร แล้วก็จะเลี้ยงไปก่อน ครับ อาจจะเอาไว้ในร่มนะครับ สักอาทิตย์หนึ่ง ปรับสภาพ หลังจากนั้นเราก็ จะเอาไปเลี้ยงแดดแล้วก็ค่อยปลูกนะครับ ก่อนจะปลูกแล้วก็เตรียมดินนะครับ เตรียมสถานที่ให้พร้อมก่อนนะครับ ก่อนที่จะปลูกนะครับ ก็เหมือนกับว่าจะกินข้าวเราก็ต้องเตรียมอาหารใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าจะปลูกต้นไม้เราก็ต้องเตรียมดินนะครับ เตรียมสถานที่ให้พร้อมนะครับ เราจะได้กิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงมา สองต้นนะครับอันนี้กิ่งอันนี้คือกิ่งข้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับอันนี้คือกิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงเราจะดูสังเกตง่ายๆก็คือเขาจะมีกิ่ง ออกมาลักษณะเหมือนทรงพุ่มนะครับมีหลายกิ่งนะครับ1 2 3 4 5นะครับกิ่งแยกออกมานะครับ นี่คือลักษณะของกิ่งกระโดงนะครับ จะมีลักษณะของทรงพุ่มนะครับออกซ้ายขวานะครับสวยงามนะครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งข้างนะครับที่เราเล่าให้ฟังในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เสียบออกมามีกิ่งเดียวหรือว่าแยกออกมา2กิ่งแค่นี้ครับ ความสวยจะแตกต่างกันนะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับท่านใดชอบกิ่งกระโดงก็สั่งซื้อกิ่งกระโดงนะครับท่านใดสนใจกิ่งข้างก็ สั่งซื้อกิ่งข้างได้นะครับก็เดี๋ยวจะใครสนใจนะครับใน ที่ผมซื้อมาจากเพจนี้นะครับก็ทักทายมาใน แชทได้นะครับใต้คลิปนี้นะครับเราจะ แนะนำนะครับร้านนะครับก็ค่อนข้าง ได้ใจลูกค้านะครับก็คือสินค้าตรงปกก็ว่าได้นะครับเขาบอกสูงประมาณ 50-60 เซนนะครับก็ตามปกนะครับที่เขาส่งให้ดูนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับทุเรียนหมอนทองพันเตี้ยนะครับเราจะลองปลูกดูนะครับว่า มันจะเหมือน ที่เขาแชร์ในเฟซนะครับที่เขาเอาเข้าขายหรือเปล่านะครับสินค้า เราก็จะลองนำมาปลูกกันนะครับว่า พื้นที่ทางภาคอีสานบ้านเฮานะครับมาปลูกนะครับ นอกจากดินภูเขาไฟแล้วนะครับดินทรายดินร่วนดินเหนียวนะครับพื้นที่อื่นจะปลูกได้หรือเปล่านะครับเราก็จะมาลองเรียนรู้ดูกันนะครับ เป็นพืชปราบเซียนนะครับพูดง่ายๆครับต้นทุเรียนนะครับปลูกยากดูแลยากนะครับแต่ว่าถ้าเรามีความเข้าใจนะครับเข้าใจเขาธรรมชาติของเขาเขาต้องการน้ำต้องการอากาศนะครับต้องการดินแบบไหนนะครับเราก็ สามารถนะครับอาจจะปลูก นะครับแล้วก็ได้ผลสำเร็จสักต้นหนึ่งครับ5ต้นนี้ปลูกสำเร็จนะครับได้ผลสักต้นหนึ่งก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับลงทุน500แต่ว่าเราจะมีทุเรียนกินไปตลอดทั้งปีนะครับก็ นอกจากซื้อแล้วเราก็ลองปลูกกินเองดูนะครับเราจะได้มีความ ภาคภูมิใจนะครับว่าเราปลูกทุเรียนกินเองได้นะครับว่า ต่อไปในอนาคตนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับถ้าเราปลูกได้นะครับไม่ลองไม่รู้นะครับ ท่านใดไม่เคยลองก็ต้องก่อนจะปลูกเราก็ต้องศึกษานะครับเรื่องดินเรื่องอากาศในพื้นที่ของเราก่อนที่จะมาปลูกในพื้นที่นะครับใน สวนของเรานะครับ เขาบอกทุกพื้นที่นะครับ สามารถปลูกทุเรียนได้นะครับ เพียงแต่ว่าอย่าให้ น้ำท่วมขังนะครับต้องเป็นที่นะครับยกโคกนะครับที่สูงนะครับ ถ้าที่ต่ำก็ต้องยกโคกนะครับถ้าที่ดอนที่สูงก็ไม่จำเป็นต้องยกโคกนะครับแต่ว่าการดูแลบริหารจัดการเรื่องน้ำก็ต้องดีพอสมควรนะครับเพราะว่าทุเรียนก็เป็นพืชที่ต้องการน้ำมากนะครับขาดน้ำไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าน้ำท่วมขังก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของทุเรียนนะครับก่อนที่จะนำลงไปปลูกในแปลงนะครับก็ มาแชร์ประสบการณ์นะครับในการสั่งนะครับทุเรียนออนไลน์เนาะสั่งทาง เพจ Facebook นะครับท่านใดสนใจนะครับ ร้านนี้ก็ขอแนะนำนะครับก็ทักมาได้นะครับเราจะ ไม่บอกนะครับ แต่ว่าถ้าท่านทักมาส่วนตัวนะครับ ในช่องของเราใต้คลิปนี้เราก็จะ แนะนำไปนะครับว่าไม่ได้ขายสินค้านะครับ เป็นร้านอื่นนะครับ ที่เขา โพสต์ขายนะครับ เราก็จะแนะนำไปนะครับ ว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ถ้าเราสั่งมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ลอง ดูครับว่า อนาคตทุเรียนต่อไปที่เราจะปลูกนะครับ ในอีกเดือน2เดือนนะครับ เราก็จะคอยอัปเดตนะครับ ทุเรียนที่เราสั่งมามาปลูกแล้วจะได้ผลอย่างไรนะครับ เพื่อนๆที่ปลูกแล้วก็อย่าลืมแชร์ประสบการณ์นะครับ ที่สั่งมาแล้วมาปลูกนะครับ ได้ผลอย่างไรรอดหรือไม่รอดอย่างไรก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่น้องที่ติดตามช่องของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับ ทุเรียนหมอนทองพันธุ์เตี้ยเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ